เปิดแปดประตูเขื่อนปากมูลปลาขึ้นแค่สามมื้อ พี่น้องหลั่งไหลมาตึกแห เก็บหินต้านฝายชะลอน้ำ เทศกาลตึกแหของไทยอุบลที่พลาดบ่ได้ ตึกแหนอนเฝ้าหน้าเขื่อนปากมูล ช่องกลับบ้านนาสวัสดีทุกท่านครับ เปิดแปดประตูเขื่อนปากมูล ปีนี้น้ำลดหลายกว่าทุกปี ลงหลายจะเห็นเกาะกลางแม่น้ำมูล พี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับ มันบ่แม่นแนวสิเห็นง่ายๆ พี่น้องแถวนี้เพิ่นว่า สี่ห้า ปีพุ่นเด้ครับจังสิเห็นเกาะสองเกาะขึ้นพร้อมกัน มีแต่ข้อดีเลยล่ะครับปลาก็สิหลายพื้นที่การตึกแหเฮาก็สิหลายขึ้นเฮาจะลงไปใจกลางแม่น้ำมูลได้เลยน้ำมูลมันแคบลงเฮาก็จะหาตึกแหตักปลาได้ง่ายกว่าเก่า ปีนี้เปิดประตูเขื่อนคราวเดียวปลาก็แห่ขึ้นมาเลย ธรรมดาต้องท่าเป็นมื้อเป็นคืนปลามันจังสิขึ้น มาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังครับจับแหสองเส้นตึกไว้ก่อนเลยแนมหายวงปลาแนมหาหม่องพักปลาไปนำปลามันขึ้นมาเมื่อยๆมันก็จะเข้าไปพักหม่องน้ำมันอ่อนนั่นนะครับเพิ่นเอิ้นยวงปลามันจะเป็นพื้นที่หลุมหินบ่เลิกเก็บไม้เก็บตอกเก็บหินออกให้เบิดพร้อมแล้วเฮาก็ลองตึกแหสาดเข้าไปเบิ่งถ้ามันมีปลา สองสาม ตัวแสดงว่านั่นล่ะครับยวงปลาถ้าพี่น้องสิเอาปลาน้อยพี่น้องก็บ่จำเป็นต้องหายวงคือเขาปลาสองเส้นสามเส้นตามขอบนี่หลายคักครับลองตึกเบิ่งตึกไปเรื่อยๆก็ได้เองและมันมีอีกวิธีหนึ่งการเฮ็ดฝายชะลอน้ำหรือว่าเฮ็ดยวงขึ้นเองเฮาจะเก็บหินก้อนน้อยใหญ่มาเรียงกันเป็นฝายตามขอบตามฝั่งสิเฮ็ดฝายน้อยฝายใหญ่ก็ได้เบิดครับแล้วแต่แห้งน้ำเพราะว่าปลายามมันขึ้นมันก็สิมาพักหม้องน้ำมันอ่อนเฮาก็จังตึกเอาเลยครับเฮาจะเฮ็ดสองฝายสามฝายก็ได้ไปสิอยู่หน้าอยู่หลังผมเห็นมันเข้าได้เบิดแต่พี่น้องอย่าไปตึกยวงตึกฝายเขาเด้อถ้าบ่ได้เฮ็ดซอยเขาแนวจั่งซี้มันเฮ็ดไผเฮ็ดมันครับนอกจากพี่น้องสิไปซอยเขาเฮ็ดสิไปซอยเขาสร้างเฮาก็จังมาตึกแหรอคิวเอาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้คือกันครับตึกแหหน้าเขื่อนปากมูลมื้อนี้เฮาจะใช้เป็นแหเอ็นเป็นแหเผาสองเส้นครึ่งจนฮอดเจ็ดเส้นน้ำหนักลงแหประมาณสี่ถึงห้ากิโลความยาวแหประมาณหกศอกเตรียมแนวฝูงแหมานำหินมันหลายไม้มันหลายจั่งใดก็ขาดแท้ครับพร้อมแล้วก็หว่านเลยหว่านให้เหนือยวงแหน่จักหน่อยปล่อยไหลจนฮอดปากยวงแล้วดึงแหหุบบ่ต้องปล่อยไปไกลเด้อผมเห็นไอ้เมืองเราเฮ็ดแบบนี้ได้คุเทื่อเลยไอ้เมืองเราขึ้นมาเทื่อละ สองสาม โล สี่ห้า โลมีแต่ปลาโจกตัวใหญ่มันๆบาดบ่ไหลบ่มีเลยไอ้เมืองเราเซียนคักตึกเทื่อใดก็หอบขึ้นหอบขึ้นปลาโจกปลาจอกใส่ตัวโลสองตัวโลตัวละโลผมก็เห็นปีนี้พี่น้องมาหลายเห็นได้ผู้ละครึ่งกระสอบผู้ละกระสอบผมบ่ได้เว้าโพดเด้ครับปลาก็หลายคนก็หลายปลาสองเส้นสามเส้นนี่บ่อยากเอาเลยอยากได้แต่ปลาโจกปลาจอกใส่งามๆใส่สองตัวโลสามตัวโลบางปีได้ตึกแค่สองมื้อสามมื้อเท่านั้นเด้ครับบ่ได้เห็นปลาโจกปลาจอกจั่งซี้หรอกบางปีสิได้แต่ปลาน้อยซ้ำสิก้อยซ้ำสิปิ้งนี่บ่ทนกินเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาปลดซอยเลยปลากำลังเข้ามื้อนี้ผมก็มานอนนี่เลยสามมื้อสามคืนบ่ไปไสแท้หาจุดตั้งแคมป์ดีๆสบู่ยาสีฟันเตรียมให้พร้อมเครื่องครัวเตรียมมาให้เบิดมื้อนี้ผมสิตั้งแคมป์ไว้ไกลยวงเฮาตึกปลาเลยถ้าพี่น้องเห็นถ้าพี่น้องบ่ทันได้มีปลามาขอไปปิ้งได้เด้อครับที่พักเฮามันจะเป็นเนินหินลมพัดเบิดคืนบ่ต้องใช้พัดลมแต่ก็คือสิบ่ได้นอนนะครับพี่น้องมาหลายร้อยสองร้อยคนจังได๋ก็เบิดคืนแท้มื้อนี้มื้อนี้ผมเห็นแต่เมืองเราได้พี่น้องมายังบ่ทันได้จับจังหวะถืกนี่บ่เขาเอิ้นว่าหน้าไผหน้ามันตึกเทื่อใดก็ถืกหอบขึ้นหอบขึ้นวางลงทั้งเมียทั้งหลานซอยกันรุมปลดปลดแล้วก็แล่นมาตึกตึกอยู่จั่งซั้นล่ะครับได้อยู่ผู้เดียวเราเตรียมตัวมาดีแฮงแหขาดเมียก็สู้ให้แฮงเบิดแล้วก็อัดเอ็มร้อย จักหน่อยบ่ายสามทางเขื่อนสิรินธรเพิ่นก็จะเปิดน้ำเขื่อนสิรินธรมาแรงกว่านี้เป็นสองเท่า น้ำมันจะไหลมาทางลำโดมน้อยลำโดมใหญ่ มันก็จะมารวมตัวกับแม่น้ำมูล น้ำมันก็จะเพิ่มหลายขึ้น เฮาต้องขยับลวง ถอยหลังตึกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ขยับที่พักเฮาไปนำ พร้อมกับน้ำโขงดันขึ้นมูล น้ำมันก็จะท่วมหม้องเฮาอยู่ มันก็จะท่วมหม้องที่พักเฮาภายในหนึ่งอาทิตย์ จังว่าผมว่าปลามันขึ้นแค่สามมื้อนี่ติครับ ย้อนหยังบ่ครับ ย้อนว่าน้ำดัน เฮาบ่มีหม้องตึกปลานี่ติ ถ้าน้ำส่ำนี้อยู่เบิดปี เฮาบ่ทนเอาปลาหรอกครับ แล้วก็สิเป็นหม้องท่องเที่ยวของจังหวัดเฮาไปเลย มาปีนี้พี่น้องไผๆก็ว่าม่วนหลาย มีแต่คนได้ปลา ปลาเล็กปลาน้อยส่ำสิก้อยส่ำสิย่างนี่หลายคัก จักหน่อยตกกลางคืนมานี่สองสามร้อยบ่อยู่ครับ หาหม้องพักหาหม้องจอดรถก็สิบ่มี ผมว่าจังหวัดอุบลเฮาจัดเป็นเทศกาลหาปลาเขื่อนปากมูลไปเลยคือสิดี ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเฮาไปในโตไปเลย พี่น้องนี่ครับ พี่น้องคิดคือผมบ่ ซอยคอมเมนต์บอกเฮาแหน่ ตึกแหหน้าเขื่อนปากมูล ปีนี้ปลาขึ้นหลายคัก อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง อยากให้พี่น้องมาสัมผัสเอง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกลับบ้านนาด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาแหน่ สวัสดีครับ
ามมื้อประมาณสามมื้อ
สามมื้อเนาะ
บานนี้คันมีน้ำฝนน้ำตกฝนตกฝนหยังบานมีโอกาส เพราะว่าภายในสามมื้อนี่เฮ็ดอะไรก็ขึ้นมาแท้
อืม